ทุกคนใครเครื่องอืดเครื่องช้า วันนี้ตุ๊กตาจะพามาดูทางลัดนะคะ ในการลบไฟล์ขยะใน TikTok นะคะสำหรับคนที่ไม่เคยลบเลยนะ เอ๊ะ เวลาไปเข้าใน TikTok แล้วมันรู้สึกว่า ยุ่งยาก อ่า ยุ่งยากไม่รู้จะไปกดตรงไหนจำไม่ได้นะ วันนี้ตุ๊กตามีทางลัดที่ดีและไวที่สุดนะคะ ในการที่เราจะลบไฟล์ขยะให้เครื่องเรานั้นเร็วขึ้นนะคะ ลบยังไงไปดูกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดหัวใจ คอมเมนต์ แชร์ แล้วก็บันทึกรายการโปรดเก็บไว้ดูภายหลังได้นะคะ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะ เวลาเราเข้ามาในหน้าโทรศัพท์ของเรานะ จะเจอแอปใช่ไหม ทุกคนจิ้มค้างเลยค่ะ เห็นไหมคะ จิ้มค้างมันจะขึ้นแถบให้เลือก กดคำว่าล้างแคชตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องกดเข้าไปใน TikTok นะคะ มันก็จะพาไปที่หน้านี้เลย วิธีการล้างแคชเห็นไหมคะ กดคำว่าล้างเลย เนี่ยมันจะเพิ่มพื้นที่ให้กับโทรศัพท์ของเราด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นข้อมูลขยะนะคะ เห็นไหม มันก็จะเพิ่มพื้นที่ให้นะคะ จะเหลือศูนย์แล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ ง่ายเลยใช่ไหม ไม่ต้องกดเข้าไปใน TikTok แล้วนะ ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แชร์ออกไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ